สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็อันนี้นะคะฝาก ไอ ดี ไลน์แล้วก็ร้านเพื่อนไว้นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นเพื่อนนะคะขาย สบู่ผิวขาวนะคะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยว เราให้ดูอันนี้ที่หลังอีกรอบนะคะ แต่ว่าสบู่จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่อันนี้กล่องอาจจะหยับนิดนึงนะ ก็เป็นยี่ห้อสบู่นะคะฮายังนะ ข้างในข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะช่วยลบรอยนะคะ ขาดำแล้วก็ขัดขี้ไคลนะคะ ช่วยให้บำรุงผิวขาวกระจ่างใสนะคะ แพ็กเกจมีประมาณนี้นะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะคะ ก็ตามนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ไอ จี นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ สั่งอันนี้สำหรับสั่งซื้อนะคะ ก็แนะนำให้เข้าไปดูใน ไอ จี ก่อนก็ได้นะคะ ก็ฝากไปกดติดตาม แล้วก็ใครสนใจสามารถไปสอบถามสั่งซื้อได้นะคะ เป็นสบู่ฮายังนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ก็พัสดุกล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่สั่งไปจะเป็น Animal Bun นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็ที่สั่งไปนะคะ เป็นหัวหัวลิงของอิลิกนะคะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สั่งไปเป็นโดนัทโรยเกล็ดนะคะ แล้วก็เป็นแบบราดซอสนะคะ สองชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็สั่งไปเป็นหัวแมวดำนะคะ ของแท้นะ หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่สั่งไปเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ อย่างแรกเป็นกล้วยเด้งนะคะ แล้วก็เป็นกูเดทามะนมไข่ไซส์เล็กนะคะ ทั้งหมดสี่ชิ้น ครัวซองนะคะ อีกสี่ชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่างแรกจะเป็นพีชจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมา เป็นเป็ดนะคะ สอง ปังแผ่นลีลาคุมะนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตหมีภูนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรนะคะ อย่างแรกเป็นพีชจัมโบ้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นปังแผ่นไซส์ medium โดนัทนะคะ โดนัทราดซอส แอปเปิลนะคะ อันนี้จะเป็นเป็ด แล้วก็ซาลาเปากูเดทามะนะคะ สองชิ้น ปังแผ่นลีลาคุมะ ครัวซองโรยงานะคะ Animal Bun สามชิ้นค่ะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนนทบุรีค่ะ อย่างแรกจะเป็นหัวลิงของอีลิกนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแมวน้ำนะคะ แล้วก็เป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ที่สั่งไปจะเป็นแมวน้ำนะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นขวดนมนะคะ ขวดนมชิ้นใหญ่หนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นแยมโรมินเนียนนะคะ หนึ่ง อันนี้เป็นกระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ อย่างแรกจะเป็นแยมโรมินเนียนนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นชินามอน My Melody Head Bun นะคะ แล้วก็เป็นสับปะรด วัฟเฟิลดอกไม้นะคะ เอแคร์ ครัวซอง ไอติมโคนอ้วน แพนเค้กเมลอน แล้วก็อันนี้จะเป็นซาลาเปากุเดทามะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกเป็นหัวลิงของอีลิกนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อย่างต่อมา เป็นโทรินะคะ รองเท้าคาบิ คัพเค้กคิตตี้ โมจิกุเดทามะยืด แล้วก็เป็น head bun แมวดำนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตกับกล่องนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อย่างแรกจะเป็น English Bread นะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นกูเดทามะนมบนไข่ไซส์ใหญ่นะคะ ขวดนมไซส์ใหญ่ ไอติมโคนจัมโบ้นะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นเป็ดนะคะ ไอติมโคนชั้น head bun คิตตี้นะคะ ครัวซอง นี่นะคะ กูเดทามะนมบนไข่ไซส์เล็ก แล้วก็เป็นครัวซองโรยงา animal bun นะคะ ตุ๊กตาหิมะ ซาลาเปากูเดทามะนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครปฐมนะคะ อย่างแรกจะเป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็เป็นขวดนมไซส์ใหญ่นะคะ ไอติมโคนชั้น อันนี้จะเป็นกระดาษโน้ตนะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบห้า คนมากๆเลยนะคะ